สวัสดีครับผมเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะวันนี้อยู่กับเจ้า Ducati อีกหนึ่งคันนะครับผมรถเข้าใหม่นะครับผมใครหาอยู่ผมบอกเลยซื้อให้ทันคันนี้เป็น Ducati Scrambler นะครับผม Full Throttle นะครับผมตัวนี้ได้ท่อ ท่อเดิมมาเป็นท่อ Termi นะครับผมเป็น Termi คู่แต่เราเปลี่ยนให้เป็นท่อ Termi ที่ลั่นกว่าเดิมนะอ่าคราวนี้เบิกใหม่ให้นะครับผมพาชมของแต่งรอบคันกัน คันนี้ได้ท่อเบิกใหม่ครับผม Termi เหมือนกัน สวยมากได้กันล้มกลางนะครับผม Evotech นะพร้อมกันล้มหน้านะครับผมได้แต่ลมคู่นะแต่ลมคู่แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์แต่ง มีชิวหน้าแต่งมาให้นะครับผม อ่าแล้วก็มีการออยมาให้ตรงรุ่นเลย รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะผมดูสภาพโซ่ โซ่ยังเอี่ยมๆเลยครับผมโซ่ยางพร้อมใช้งานนะครับผมอ่ะมีการดีดหลังเดิมมาให้นะแล้วก็เบาะคันนี้เย็บดำ คาดหนัง Alcantara นะครับผมตัดได้สีเหลืองนะ มา มาดูเลขไมล์ครับผม คันนี้ไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผม อ่า เสียงเพราะมาก ดูอ่ะอันนี้แต่ลม โอ้อย่างดังอ่ะ ผมไม่ได้ฟัง ท่านใดสนใจครับผมหา Ducati Scrambler นะครับผมอ่าต้องคันนี้เลยครับสีดำเดิมโรงงานนะมีของแต่งพร้อมนะผมรถพร้อมใช้งานนะอ่าตอนนี้ก็จบการรีวิว Ducati Scrambler ไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ